สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราอยู่กันในเกมปั่นจักรยานขึ้นไปบนภูเขาสูง
ภูเขาสูงมากเลยแล้วจะปั่นขึ้นไปถึงกันหรือเปล่า
เราจะต้องปั่นจักรยานขึ้นไปถึงอย่างแน่นอนรับรองได้เลยเพราะว่าพวกเรามีพละกำลังแล้วก็ความพยายาม
ใช่เลยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหนเราจะต้องปั่นไปถึงแต่เดี๋ยวก่อน พลังงานหมด
ปั่นไปแบบนี้น่าจะถึงประมาณอีกสักสองสามวันน่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมพลังงานหมดเร็วจังเลย
เราปั่นขึ้นเขานะพี่ฝน
ปั่นขึ้นภูเขาเหรอ
ใช่ไม่ได้ปั่นอยู่บนทางลาดปกติ
นี่ไงพอเราปั่นขึ้นภูเขาไปแล้ว เราก็ปั่นจักรยานลงมาด้วยความเร็วสูงแถมได้ตังค์ด้วยนะ
จริงด้วยสินะเราได้รับเงินมาด้วย
ใช่แบบนี้ดีจังเลยหลังจากที่เราปั่นจักรยานไปแล้วเราจะเก็บตังค์ไปซื้อจักรยานใหม่
เราปั่นจักรยานแล้วจะได้จักรยานใหม่งั้นเหรอ
ใช่เก็บตังค์ไปซื้อจักรยานใหม่ตอนนี้เขามีของรางวัลให้กับพวกเราด้วย
งั้นเพกลองไปซื้อจักรยานดูก่อนนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้พวกเรามาซื้อจักรยานใหม่ค่ะเมื่อกี้นี้จักรยานเป็นสนิมไปหน่อยค่ะ
จักรยานใหม่แล้วครับราคาหนึ่งร้อย
นี่ไงมีจักรยานสีแดงอย่างเท่แบบนี้จักรยานคันนี้จะพาพี่ฝนปั่นขึ้นไปบนภูเขาได้อย่างแน่นอนแหละ
เพกซื้อจักรยานสีเขียวมาเลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจักรยานสีเขียวเหรอ
ใช่แล้วราคาแพงขึ้นอีกนิดเดียวเอง
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมยังปั่นไปไม่ถึงไหนเลย
นี่ไงจักรยานสีเขียวปั่นได้เร็วกว่าเยอะเลย
จริงด้วยงั้นหมายความว่าพี่ฝนจะต้องเก็บตังค์ไปซื้อจักรยานใหม่
ไปก่อนนะ
ไปแล้วพี่เอกปั่นจักรยานลงภูเขาไปแล้วตอนนี้ในเวลาเดียวกันพี่ฝนก็กำลังจะปั่นลงไป ได้ตังค์อย่างเยอะเลยคราวเนี่ย
เขาบอกว่าให้ซื้อจักรยานใหม่อีกแล้ว
ใช่ถ้าอย่างนั้นพอมีตังค์เราก็ไปซื้อจักรยานคันใหม่คราวนี้รับรองได้เลยว่าเราจะไปถึงบนภูเขาอย่างแน่นอนแหละ
จักรยานคันใหม่ราคา หนึ่งพัน
ราคาหนึ่งพันมีตังค์ซื้ออยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เราปั่นจักรยานแล้วได้ตังค์
แล้วตรงนี้เราสามารถพาเพื่อนไปช่วยได้ด้วยนะพี่ฝน
เราสามารถพาเพื่อนปั่นจักรยานแล้วก็เพิ่มความเร็วสูงแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่ไง ดูเหมือนกับว่าคราวนี้พี่ฝนจะมีเพื่อนเป็นคุณไก่
ส่วนพี่เอกมีเพื่อนเป็นโบ้แล้วก็มีคุณแกะด้วยนะ
น่ารักจังเลยถ้าอย่างนั้นคราวนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนของเราจะสามารถทำให้เราปั่นจักรยานได้เร็วขึ้นหรือเปล่า
จักรยานคันใหม่เป็นยังไงบ้างพี่ฝน
นี่ไงจักรยานสีน้ำเงินอย่างเท่ไปก่อนนะ
พี่ฝนซื้อจักรยานสีน้ำเงินแล้วงั้นเหรอ
ใช่นี่ไงเราสามารถปั่นได้ไกลขึ้นตอนนี้ ปั่นได้ประมาณ สิบสี่กิโลหรือเปล่า
พวกเรายังปั่นขึ้นไปไม่ถึงครึ่งเลย
<laughs> จริงเหรอสงสัยเราอาจจะต้อง เปลี่ยนจักรยานคันใหม่หรือไม่ก็มีเพื่อนมาเพิ่มอย่างแน่นอนแหละ
รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะทำให้เราได้รับเงินเยอะขึ้นพี่ฝน
จริงเหรอ
จริง
ถ้าอย่างนั้นเปิดเพื่อนขึ้นมาใหม่เลยคราวนี้จะเป็นใครกันนะ
บูบูบู
นี่ไงว่าจริงๆด้วยอย่างน่ารักเลยถ้าอย่างนั้นคราวนี้เราไปซื้อจักรยานคันใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนี่พี่เอกได้เพื่อนเอาใหม่ได้ปุ๊กปิ๊กมา
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กนี่นา แล้วพี่เอกเพิ่มเพื่อนมาจากไหนอะ
รับของขวัญ
รับของขวัญเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนรับบ้างดีกว่าดีจังเลย พี่ฝนมีเพื่อนเป็นจอร์จ
เพื่อนเป็นจอร์จอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่เป็นไดโนเสาร์พลังงานเท่าไหร่กันนะ
ลองเปิดดูสิว่าจอร์จให้พลังงานเท่าไหร่
นี่ไงบวกเพิ่มมาตั้งสิบสองงั้นหมายความว่าพี่ฝนมีพลังงานมากกว่าพี่เอกแน่นอนแหละ
ไม่ใช่พลังงานนะแต่ว่าเป็นได้รับเงินคูณสิบสองเท่าต่างหาก
ได้รับเงินเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเพิ่มเพื่อนมาต่อดีกว่าคราวนี้เพื่อนออกมาจะเป็นใครกันนะ
มีใครมาเป็นเพื่อนใหม่แล้วพี่ฝน
นี่ไงมีคุณแกะคราวนี้เราจะต้องปั่นจักรยานไปได้ไกลแต่เดี๋ยวก่อน นั่นปุ๊กปิ๊กเรนโบว์
ใช่แล้ว ปุ๊กปิ๊กเรนโบว์เทพปะล่ะ
<laughs> โอ้โห เรนโบว์อย่างเท่เลยสงสัยคราวนี้พี่เอกจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนแหละ
ไม่ชนะหรอกเพราะรวมแล้วยังไม่เท่ากับจอร์จเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กเรนโบว์ห้าปุ๊กปิ๊กธรรมดาสี่
ถ้าอย่างนั้น จอร์จก็มีค่าพลังมากๆจริงๆด้วย
ก็จอร์จเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยจอร์จเป็นไดโนเสาร์ถ้าอย่างนั้นจอร์จเดี๋ยวฉันจะปั่นจักรยานไปบนภูเขาสูงแล้วล่ะนะ
นายก็ช่วยพี่ฝนเก็บเงินมั่งนะจอร์จนะ
ได้แล้วนะครับจอร์จจะเก็บตังค์ให้เองนะครับตอนนี้ได้ตังค์เพิ่มขึ้นอย่างเยอะแล้วนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงนายมาจะครึ่งปีแล้ว
จอร์จก็อยู่ตลอดนะครับเพียงแค่จอร์จไม่ได้พูดเฉยๆนะครับ
นายอยู่กับพวกเราตลอดแต่นายไม่ค่อยได้พูดใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะครับที่จอร์จไม่ค่อยได้พูดเพราะว่าจอร์จพูดไม่ทันพี่ฝนนะครับ
ก็จริงอะนะเพราะปกติแล้วพี่ฝนพูดเร็วกว่าทุกคนเลย
จริงเหรอ
พี่ฝนเราน่าจะได้รับของรางวัลนะ
นี่ไงมีของรางวัลมาเพิ่มเป็นถ้วยรางวัลพี่ฝนได้รับมาตั้งห้าถ้วยรางวัลแบบนี้เราไปประตูถัดไปได้เลยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเรื่องไปประตูถัดไปแต่ว่าเรายังขึ้นไม่ถึงชั้นบนเลยได้รับถ้วยรางวัลมาแล้ว
จริงด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหาเกิดแล้วเขาเนี่ย
เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอีก
เขาบอกว่าถ้าเราจะไปประตูถัดไป เราจะต้องมีสิบถ้วยรางวัล
สิบถ้วยรางวัลเราต้องเปลี่ยนจักรยานกี่รอบเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนมีจักรยานคันใหม่คราวนี้เป็นจักรยานสลาม
จักรยานสลามเหรอพี่เอกเพิ่งซื้อจักรยานสีม่วงนี่เอง
นี่ไงจักรยานสลามแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อมาตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอเหรอ
ใช่ตังค์ไม่พอจะต้องไปปั่นจักรยานใหม่เดี๋ยวกลับลงมาซื้อจักรยานก็แล้วกันนะ
กี่หมื่นเนี่ยจักรยานสลามอ่ะ
น่าจะสามหมื่นน่าจะสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าตอนนี้เพจเพิ่งมีสองหมื่นเก้าเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานลงภูเขาไปซื้อจักรยานสลาม
ตอนนี้เพจน่าจะได้เงินน้อยกว่าพี่ฝนเยอะเลย
นี่ไง มาแล้วโอ้โหคราวนี้มีตังค์ตั้งห้าหมื่นแน่
ห้าหมื่นซื้อจักรยานใหม่เลยพี่ฝน
ใช่จะซื้อจักรยานคันใหม่ เรานี่จะต้องปั่นได้ไปถึงบนภูเขาอย่างแน่นอน
จักรยานสลามเท่าไหร่นะ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
ใช่นี่ไงซื้อได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเพจก็น่าจะซื้อได้เหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้ปั่นขึ้นไปบนภูเขากันดีกว่านะจอร์จ
ไปกันเลยพี่เอกขึ้นไปเลย
ปั่นไปได้เลยนะครับจอร์จจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วนะครับ
พี่ฝนทำไมปั่นขึ้นมาเร็วจังเลย
นี่ไงดูเหมือนกับว่า พลังงานเราจะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะ
จริงด้วยเราปั่นเร็วขึ้นด้วย
ใช่ปั่นเร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นคราวนี้ ยังไปไม่ถึงครึ่งทาง
พี่ฝนปั่นขึ้นไปได้เกินสองหมื่นแล้วนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โหทำไมภูเขาไกลจังเลย
ภูเขานี่เขาให้ปั่นอยู่เจ็ดสิบกิโลอ่ะ
ใช่ไกลมากเลยไม่ได้การแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อจักรยานคันใหม่หรือเปล่า
เราน่าจะต้องซื้อจักรยานคันใหม่
นี่ไงไม่อยากจะเชื่อคันนี้เหมาะกับพี่ฝนมากเลย
จักรยานอะไรอ่ะ
จักรยานเรนโบว์
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเป็นแสนเลย
ราคาหลักแสนเลยเหรอ
ใช่จักรยานเรนโบว์ดีใจจังเลยได้ปั่นจักรยานเรนโบว์
เพียงมีตังค์ซื้อได้แค่จักรยานสลามเอง
นี่ไงจักรยานเรนโบว์ปั่นได้เร็วมากแถมมีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างเยอะตอนนี้ไปได้ถึงครึ่งทาง
แล้วก็ตอนเนี้ยพี่เอกปั่นขึ้นไปได้แค่สี่หมื่นแปดพันเองอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่ฝนจะเป็นฝ่ายชนะนี่ไงเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ทำไมกลับลงมาเลย
ก็รับรางวัลแล้วเขาให้กลับเลยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ไปชมบนภูเขาเลย
เขาไม่ได้ให้พักชมข้างบนเขาให้ปั่นลงมาเลย
ปั่นลงมาเลยเหรอ
ปั่นขึ้นไปยังไงก็ตามไม่ฝนไม่ทันนะ
นี่ไงปั่นจักรยานขึ้นไปได้แล้วได้รับตังค์อย่างเยอะแถมได้รับถ้วยรางวัลเพิ่มขึ้นคราวนี้ไม่ได้การแล้วเก็บตังค์เก็บถ้วยรางวัลไปดินแดนถัดไปดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราก็เพจต้องไปซื้อจักรยานเรนโบว์บ้างแล้วพี่ฝน
ใช่จักรยานเรนโบว์ปั่นไปบนภูเขาสู ง
ทำไมพี่ฝนปั่นขึ้นมาเร็วจังเลย
นี่ไงพลังงานอย่างเยอะ
นี่พี่เอกลงมาได้แล้ว
พี่ฝนแซงไปแล้วเนี่ยปั่นขึ้นไปบนภูเขา แล้วเขาก็ให้เรากลับลงมาเลย
ท่าทางจะต้องซื้อจักรยานเรนโบว์บ้างแล้วนะเนี่ย
นี่ไงปั่นด้วยความเร็วสูง ปั่นลงไปแล้วพวกเราตอนนี้เราอยู่ในเกมในชีวิตจริงเราไม่ปั่น
ในชีวิตจริงใครเขาปั่นลงแบบนี้
<laughs> ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะพวกเรานี่ไงมีตังอย่างเยอะพี่ฝนตัดสินใจไปดินแดนถัดไปแล้วล่ะนะ
พี่ยังมีถ้วยรางวัลไม่ครบเลยมีแค่เก้าถ้วยรางวัลเองพี่ฝน
เก้าถ้วยรางวัลอย่างนั้นเหรอ
ไปไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะไปสำรวจดินแดนถัดไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมารับก็แล้วกันนะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ดินแดนถัดไป ดินแดนลาวา ที่นี่มีแต่ทะเลทราย
ตกลงทะเลทรายหรือลาวา
น่าจะเป็น น่าจะเป็นทะเลทรายมากกว่านะฉันพูดผิด
ถ้าเป็นดินแดนทะเลทรายพี่ฝนก็จะต้องมีจักรยานคันใหม่แน่นอน
จักรยานคันใหม่ยังไม่ซื้อซื้อจักรยานเรนโบว์มาแล้วเราจะต้องปั่นไปให้ถึงก่อน
ปั่นขึ้นไปได้เยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพลังงานเริ่มลดลง
ก็ทะเลทรายน่าจะปั่นยากกว่าถนนปกตินะ
จริงเหรอ
ตามปกติแล้วทรายปั่นยากอยู่แล้วพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไงฉันปั่นมาถึงที่ห้าหมื่นกิโลเมตรแล้วนะ
ห้าหมื่นกิโลเมตรเลยเหรอ
ใช่ห้าหมื่นกิโลเมตรแล้วก็กำลังลงมาจากภูเขาทะเลทราย ทำไมลงมานานจังเลย
แสดงว่าต้องเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วล่ะ
ได้ตังมาอย่างเยอะมีเป็นแสนเลย แล้วก็ฝั่งนี้ดูเหมือนกับว่าเราน่าจะมีเพื่อนมาใหม่นะ
มีเพื่อนใหม่ด้วยเหรอ
ใช่มีเพื่อนมาใหม่ เป็นต้นกระบองเพชร แล้วก็ที่นี่มีจอร์จแล้วก็คุณหมีแพนด้า มีค้างคาว
พี่ฝนได้เพื่อนใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่มีเพื่อนมาใหม่เป็นคุณแพนด้าพลังงานเขาสูงเหมือนกันนะ
พี่ยังปั่นขึ้นไปไม่ถึงชั้นบนเลย
แล้วก็จะมีนี่ไงมีเพื่อนที่เป็นทรายด้วย ถ้าอย่างนั้นเปิดเลยก็แล้วกัน
เปิดเลยพี่ฝน
มาแล้วมาแล้วคราวนี้เป็นคุณกบ
เพื่อนเป็นคุณกบเหรอ
ใช่ พลังงานน่าจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดดูก่อนนี่ไง พลังงานสูงจริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะทดลองปั่นจักรยานขึ้นไปบนภูเขา ฝั่งนี้เราอาจจะต้องซื้อจักรยานคันใหม่คราวนี้เป็นจักรยานวันเตอร์
เพจก็ซื้อจักรยานมอนเตอร์แล้วแต่ว่าปั่นไปไม่ถึงอ่ะ
ปั่นไปไม่ถึงบนภูเขาเหรอ
ใช่ปั่นไปไม่ถึงบนภูเขา
ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนก็น่าจะปั่นไปไม่ถึงบนภูเขาเหมือนกัน
ปั่นขึ้นไปได้ถึงครึ่งภูเขาหรือยัง
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งภูเขาเลยนั่นไง แต่เดี๋ยวก่อน คราวนี้ไปได้ไกลกว่าเดิมด้วยจักรยานมอนเตอร์
จักรยานมอนเตอร์ปั่นขึ้นไปได้ห้าหมื่นเลยเหรอ
ใช่ ปั่นลงมาแล้ว คราวนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่ โอ้โห ได้มาเต็มๆหนึ่งแสนกันเลยทีเดียว
ได้หนึ่งแสนเลยดีใจด้วยพี่ฝน
ใช่ วันนี้พวกเราปั่นจักรยานขึ้นไปบนภูเขาสูง ได้รับชัยชนะมา แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุ
บ๊ายบาย
ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีวิดีโออื่นๆ ที่เพื่อนๆจะสามารถรับชมได้อีกเยอะแยะเลยจ้า